สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอาเรามาดูกันว่า ลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดวงในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไงนะครับ อ้าวความวุ่นวายมาตั้งแต่ต้นเดือนเลย นะครับอ่ะให้ระวังการขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานแล้วก็ ครอบครัวด้วยนะครับอ่ามันมีเหตุจะเป็นแบบนั้นธุรกิจการงานวุ่นวายแน่นอนตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ ทำงาน คือแบบว่ายิ่งงานที่มีบุคลากรไม่พอเนี่ยมันจะวุ่นวาย นะครับคือหมายถึงว่าตัวคุณเองอ่ะ อาจทำคนเดียว สองหน้าที่ หรือสามหน้าที่อย่างเงี้ยมันเลยวุ่นวายทำไม่ทันนะครับอีกในหนึ่งคือ คู่แข่ง ถ้าใครทำร้านรวงร้านค้าอยู่เนี่ย คู่แข่งคุณจะเยอะขึ้นนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะอ่านี่คือก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจจัดระเบียบให้ดีนะครับว่าอาจจะทำอะไรแบบแผนแบบไหนอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าความวุ่นวายมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยและที่สำคัญนะครับ อย่าไปหุ้นส่วนกับใครนะ มันมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะ ในเดือนนี้นะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆมันจะค่อยผ่านพ้นไปนะครับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนี่แหละ หรือไม่ก็ปัญหาต่างๆเนี่ยที่มันมีนะมันจะค่อยผ่านพ้นไปด้วยตัวตามเวลาของมันเองนะครับ ส่วนถ้าใครทำธุรกิจพวกห้องเช่าหอพักตึกแถวร้านกาแฟ หรือว่าร้านเหล้าอย่างเงี้ยอ่าหรือไม่ก็ล่องแพท่องเที่ยวนี่คือธุรกิจเหล่านี้มันไปได้นะครับอ่าก็ยังดำเนินดำเนินไปได้ด้วยดีอยู่นะไม่มีปัญหานะครับ อ่าต่อไป ใครที่ทำธุรกิจ ร้านค้าของเล่นเด็กเสื้อผ้าเด็ก เนี่ย ก็ยังไปได้อยู่หรือใครที่ทำเนอร์เซอรี่ อ่าอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเด็กทุกอย่างเลยนะครับอ่าเด็กเล็กจนถึงเด็กโตนี่ก็ได้นะครับ ขายดอกไม้ขายขนมขายไอศครีมอย่างเงี้ยได้ด้วยนะอ่ามันก็จะส่งผลให้ธุรกิจของคุณเนี่ยก็ยังเดินหน้าอยู่นะครับไม่มีปัญหาใดๆนะ แล้วก็ใครที่มีปัญหา ที่ คับข้องค้างคาใจกับ ใครอยู่กับเพื่อนหรือไม่ก็คนรักเก่า มันจะกลับมาเคลียร์ใจกัน และมันก็จะเข้าใจกันดี นะครับแต่ก็ไม่ไม่ได้ใช่เป็นการกลับไปคบกันนะสำหรับแฟนเก่านะครับ สำหรับใครที่ เป็นโสด ก็จะได้แฟนคุณผู้ชายนะครับจะได้แฟน อายุน้อยกว่าแต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะได้เป็น แฟนที่อายุมากกว่านะครับอาจจะเป็นแบบนี้ ใครที่อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศก็มีเกณฑ์ได้ไปนะครับ หรือไปทำงานต่างประเทศนี่แหละก็จะได้ไปนะ เรื่องการเรียนนี่คือดีมากๆนะครับ เรื่องการงานเหมือนกัน มีเกณฑ์ได้เดินทางเรื่องงานเรื่องไปอบรม หรือไม่ก็ไปเรียนเรียนต่อระยะสั้นนะครับ เพิ่มเติม นี่แหละ จะได้ติดต่อสื่อสารธุรกิจการค้ากับคนต่างชาตินะ หรือ ขายของออนไลน์ เนี่ยธุรกิจเหล่านี้ชาวพิจิกเนี่ย ทำได้นะครับ แล้วดีด้วย นะ จะมีความขัดแย้งก็ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแค่นั้นเองนะครับ หลังๆมาก็จะจะดีขึ้น ตามลำดับนะครับ และนี่คือการทำนายโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคนนะ ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคน อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไปนะครับ ส่วนอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอนะครับ